สวัสดีจ้า Hello 大家好，今日嚟整呢個炸雲吞俾大家睇。วันนี้จะมาทำเกี๊ยวทอดให้ดูจ้า ซื้อเกี๊ยวมานะคะ เกี๊ยว 呢個係雲吞皮啊，อันนี้ก็จะเป็นเกี๊ยวนะคะ ซื้อมา แล้วก็จะมีหมูสับ แล้วอันนี้จะทำไส้หมูสับ แล้ว炸肉 嗰啲碎肉，碎肉要整嗰啲，要整埋調味料先啊。เราก็จะมาทำหมูสับก่อนนะคะ เราใส่กระเทียมเข้าไป 落啲蒜頭落去啦，我要舂㗎。邊個啊冇嗰啲舂嗰啲嘢咧，就要剁碎佢又得㗎，剁碎佢啊，剁碎佢又得嘅。ถ้าใครไม่มีครกก็ใช้สับเอานะคะ อันนี้พอดีว่าแบบว่ามันทำแล้วมันสะดวกสบาย 我貪方便啊，所以我就用呢啲啊，落啲蒜頭落去啦，舂下佢先，舂下蒜頭先。เราก็จะมาตำกระเทียมก่อนนะคะ ตำกระเทียมให้ก่อนค่ะ ตามด้วยรากผักชี 跟住落芫茜根落去啊，芫茜根切碎佢，切碎佢啊，芫茜根啊，芫個西根。今日嚟炸雲吞俾大家睇啊，泰式炸雲吞啊！เรามาทำสไตล์ไทยนะคะ 咁啊落胡椒粉落去啦，ใส่พริกไทยเข้าไปจ้า ใครอยากจะใส่พริกไทยเม็ดก็ใส่นะคะ โอเค ใส่พริกไทย落多少少嘅，咁啊舂下佢啦。ตำให้ละเอียดจ้า ตำให้ละเอียดไปเลยนะคะ ตำก็จะได้ประมาณนี้นะคะ 就咁樣嘅，聞到好香嗰啲味。
ตามด้วยหมูสับจ้ะ 跟住落嗰啲豬肉碎落去啊，落啲肉碎落去。ใครจะสับก็ใช้ได้นะคะ สับนะคะ อันนี้ แต่ว่าทำแล้วทำในครกเนี่ยมันสะดวกสบายจ้ะ 我就貪方便啊，我就舂舂舂，เพราะว่าเราซื้อหมูที่เขาบดมาแล้วเนี่ย มันยังไม่ละเอียด เราต้องเอาไปสับก่อนนะคะ ทีนี้ใช้วิธีตำเอา ใช้วิธีตำเอาจ้ะ 如果你買啲豬肉碎咧，翻嚟你一樣要剁剁咗佢嘅，再剁過嘅。呢個我就貪方便啦，舂一次舂咗佢，落晒啲調味料落去一齊舂落。咁啊落嗰啲啊，我就會落少少雞粉落去嘅，ก็จะใส่ผงคนอร์เข้าไปนิดหน่อย เอา會落少少雞粉落去啦。落嗰啲麻油，少少麻油落去啦，ก็จะใส่น้ำมันงานิดนึง น้ำตาลนิดนึง 落少少糖落去。少少豉油落去啦，ใส่ซีอิ๊วไปนิดนึง ใส่ซีอิ๊วนิดเดียว ตามด้วยไข่ขาว 落啲蛋白落去啊，落啲蛋白落去，淨係愛蛋白嘅啫，蛋黃就唔愛啦，淨係愛蛋白。落啲蛋白落去啦，OK。咁啊，舂下佢啦，撈撈下佢。嗱，咁樣整啦，好方便㗎嚇，又快啦，又快啦，好快啦，溝埋一齊嘅嚇。เราก็จะใช้วิธีตำเอานะคะ แล้วทำง่ายด้วย ใช้วิธีตำเอาเนี่ยมันง่าย เราไม่ต้องไปตีเนื้อหมู แล้วไม่ต้องไปทำอะไรมากมายนะ ทำอย่างเงี้ย ทำอย่างนี้เดี๋ยวก็ใช้ได้ละ 就咁樣整就得㗎啦。ทำให้มันเข้ากันนะคะ 整到佢勻晒啦，整到豬肉靚一靚啦。
嗱，差唔多啦，好杰啦而家，OK。嗱，得啦，擺喺個碗度先，ใส่ถ้วยแล้วจ้า ตักใส่ถ้วยนะคะ ตักใส่ถ้วย แล้วเตรียมห่อได้เลยจ้า เตรียมห่อได้เลย 咁啊，準備嚟包啦，準備嚟包，等我洗嘢先。好啦，準備包雲吞啦。好啦，而家就準備包定雲吞要嚟炸㗎啦。呢個雲吞啦，有啲雲吞啊，放嗰啲餡落去，แล้วก็เตรียมห่อแล้วนะคะ ใส่หมูเข้าไป ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ 落唔使咁多豬肉，唔使咁多啦嚇。個有呢度有啲水啊，放啲水落去側邊。อันนี้ก็เตรียมน้ำไว้นะคะ นี่คือน้ำนะคะ สำหรับทาไว้ข้างๆ ทาข้างๆ นะคะ สำหรับทาข้างๆ จ้ะ มันจะได้ติดกันนะคะ ละ 我整三角形嘅嚇，整三角形嘅。好啦，包好咧就放喺度，一陣準備嚟炸嘅。唔使落咁多㗎吓，豬肉啊，唔使落咁多嘅。ไม่ต้องใส่หมูเยอะนะคะ เพราะว่า ทำบีออกให้มันแบนๆ หน่อยนะคะ มันจะได้สุกไวๆ จ้ะ ไม่ต้องทำให้มันเป็นก้อนๆ 個包嗰陣時咧就壓壓扁扁扁地嗰啲啊豬肉啊，俾佢快啲熟啊，俾佢快啲熟啊！好啦，繼續啦。我啊諗住咧包12隻到啦吓，ก็จะคิดว่าจะทำสัก 12 อันนะคะ จะทำสัก 12 อัน จะทอดสัก 12 แผ่นนะคะ จะทำสัก 12 แผ่น 我整得12個啦吓，12個夠食一打啦，整一打啦吓。ก็จะทำสัก 12 แผ่นนะคะ เพราะว่ามันกินง่าย มันกินง่ายแล้วมันกินหมดเร็ว 食得快㗎，12嚿啦，12嚿啊啲，食得好快㗎啦，炸完咧好少嘅啫。
落啲餡落去，落少少餡得㗎啦，唔使落咁多，佢快啲熟嘅。มันก็จะสุกไวแล้วเราไม่ต้องใส่หมูเยอะจ้า กี่อันแล้วเนี่ย หกอันแล้วนะจ๊ะ 有六個啦，仲有幾個？落少啲豬肉咧，佢快啲啊熟嘅啊，又唔需要炸得咁耐啦，係嘛？好啦，仲有幾嚿？呢度雲吞咧買嚟10蚊，10蚊好多啊！大家嚇，買十蚊啫嘛，十蚊都好多。我包唔晒嘅，我留翻咧，聽日要嚟包雲吞，你可以包雲吞，你可以放嗰啲蝦肉落去，蝦粒落去嘅啊，剁剁再加啲蝦肉落去，再剁啲粒粒，整粒粒佢啲蝦肉落去咧，要嚟整整雲吞都可以嘅啊。可以嚟包雲吞都得嘅。幾多啊？一二三四五六七，เจ็ดอันแล้วนะคะ เจ็ดอันแล้วจ้า 七個啦，八個，八個，แปดอันแล้วนะคะ แปดชิ้นแล้วนะคะ แปด เก้าชิ้น เก้าชิ้นแล้วนะคะ 九件。好啦，10件。10件，11件，11件。包好就要炸㗎啦，就要準備炸啦。
仲爭一個，เหลืออีกชิ้นสุดท้ายจ้า ทำชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ชิ้นสุดท้ายแล้วจ้า โอเค เหลือไส้ไว้นะคะ ไส้เราไม่ทิ้ง เราทำไว้ เอาไว้ทำ เขาเรียก ภาษาฮ่องกงเรียกว่า雲吞นะคะ เกี๊ยว ห่อเกี๊ยว เราสามารถเพิ่มกุ้ง เนื้อกุ้งเข้าไปได้ แล้วทีนี้เราห่ออีกอย่างหนึ่ง เราจะห่อเกี๊ยว ห่อแบบ กินกับบะหมี่อย่างนั้นน่ะ 呢個擠喺雪櫃啦，留翻去擠喺雪櫃。ที่เหลือก็มาแช่ตู้เย็นไว้นะคะ อันนี้เราก็จะแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ใส่กล่องไว้จ้า 咁啊，擺個盒入邊咧，聽日咧包雲吞咧可以加多啲蝦肉落去咧。 嗱，เสร็จแล้วจ้ะ ทีนี้ได้แล้ว ทีนี้เรามาเตรียมทอดกันเลยจ้า เดี๋ยวมาเจอกันจ้ะ มาจ้า เราเตรียมทอดกันเลยนะคะ เปิดไฟก่อนจ้า เตรียมน้ำมันไว้นะคะ รอกระทะร้อนก่อน 等嗰啲鑊熱一熱佢先。โอเค ใส่น้ำมันเข้าไปจ้ะ โอเคนะคะ ทีนี้ก็รอน้ำมันร้อน เดี๋ยวจะมาทอดกันจ้า 轉頭見 เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะจ๊ะ มาจ้า น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราจะใส่ลงไปนะคะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วจ้ะ 啲油開始熱㗎啦，咧放落去啊，放試下放一個落去先。
ทอดได้ที่เราก็ขึ้นได้นะคะ 炸好啦，放落去。โอเค ใส่หมดไปเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า 炸雲吞搞掂晒啦，搞掂晒啦嚇，咁我哋要一齊呢個醬汁食下。เราจะใช้น้ำจิ้มอันนี้สำหรับเกี๊ยวนะ น้ำจิ้มเกี๊ยว น้ำจิ้ม น้ำบ๊วยเจี๊ยะ น้ำบ๊วยเจี๊ยะนะคะ เราจะมาจิ้มอันนี้จ้ะ จ้า ไปแล้วจ้า แค่นี้แล้วจ้า บ๊ายบายจ้า 再見大家 บ๊ายบาย。